ซุปมะเขือใส่เห็ดจ้า ยั่วๆจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องซุปมะเขือใส่เห็ด แซ่บ แซ่บมากพี่น้อง ซุปมะเขือใส่เห็ดจ้ายั่วๆ ไก่ทอดจ้า แตงโมหวานอร่อยชื่นใจจ้า